เกิดอะไรขึ้นกับตากใบ จะได้รู้ว่านรกมีจริง และนี่คือการตอบกลับของเจ้าหน้าที่ในขณะที่ผู้ชุมนุมกว่า 1,300 คน ร้องขอความช่วยเหลือ เนื่องจากถูกทำร้ายและขาดอากาศหายใจ แล้วอะไรที่นำไปสู่เหตุการณ์ตากใบปี 2547 ได้ ย้อนกลับไปต้องเริ่มจากการจับกุมตัว ชรบ หรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 6 คน อย่างไม่เป็นธรรม ทำให้ประชาชนกว่า 1,300 คน ไปรวมตัวกันชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบ ในวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2547 และเวลา 15 นาฬิกาของวันนั้นเอง เกิดการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อ้างว่าผู้ชุมนุมมีอาวุธ จึงทำให้เกิดการปะทะและใช้ความรุนแรงกับชาวบ้าน ซึ่งความรุนแรงเนี้ยเหมารวมทั้งการใช้รถจีโน่หรือว่ารถฉีดน้ำ การใช้แก๊สน้ำตา และการใช้กระสุนจริง ส่วนทางผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็ทำได้แค่ปาท่อนไม้แล้วก็ก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการป้องกันตัว มีผู้ชุมนุมหลายคนที่ยอมมอบตัวและหมอบราบไปกับพื้น แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมเสียชีวิตทันทีอีก 6 คน และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก 1 คน เนื่องจากการปะทะกันณช่วงเวลานั้น หลังจากการปะทะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ชุมนุมขึ้นรถบรรทุกทหารไปที่ค่ายอิงคยุทธจังหวัดปัตตานี และระหว่างการขนส่งนั้นเองทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตกว่า 78 คน เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำรถบรรทุกทหารมาขนผู้ชุมนุม โดยที่รถบรรทุกทหาร 1 คัน ยัดผู้ชุมนุมไปเกือบครึ่งร้อย ลองคิดสภาพนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องนอนราบหมอบไปกับพื้นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วซ้อนกันไปเรื่อยๆ 4-5 ชั้น รถ 1 คันเนี่ยอัดกันไป 50-60 คน ทำให้ขาดอากาศหายใจ และคนที่ถูกทำร้ายร่างกายอยู่แล้วเนี่ยก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็มี การขนส่งครั้งนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการเคลื่อนย้ายเนื่องจากขาดอากาศหายใจทั้งหมด 78 คน และมีอีกหลายคนที่ต้องเป็นอัมพาตเพราะว่าเกิดการกดทับกันนานจนเกินไป ก็การขนส่งจากสภ.ตากใบไปถึงค่ายอิงคยุทธจังหวัดปัตตานีเนี่ยใช้เวลารวมประมาณ 6 ชั่วโมงได้ 150 กิโลเมตร ซึ่งพิมเองก็ขอแสดงความเสียใจและประณามกับเหตุการณ์ครั้งนี้ และนี่คือ